I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed.
สวัสดีครับทุกคน หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ ผมมีเพจขายดีเกม RoV มาแนะนำ ราคาไม่แพงเริ่มต้นเพียงแค่ 30 บาท มี ID ให้เลือกมากกว่า 200 ID ID skin rare rank สูง rune ครบ หน้าเพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายรหัสเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ID มีประกันหลังการขาย และเพจยังรับซื้อ ID เกม RoV อีกด้วย มีแบบไหนเสนอมาได้ที่เพจ TP7 รับซื้อขายรหัสเกมออนไลน์ ผมจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนี้นะครับขั้นเทพเว็บบริการเติมเกมออนไลน์ที่มีเกมให้คุณเลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกมโทรศัพท์มือถือหรือว่าเกม PC อีกทั้งยังมีเกม RoV ที่มีโปรโมชั่นถูกสุดๆที่สุดในประเทศไทย สามารถใช้บริการได้แล้ววันนี้ที่ www.khanthep.in.th สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับฮีโร่ Jinna นะครับ แล้วก็ Jinna ใน patch นี้เพิ่งถูก buff มาด้วยนะครับผม buff ในส่วนของ ulti นะครับ ulti เนี่ยจากเมื่อก่อนวิ่งไว 80 ตอนนี้เป็น 100% แล้วนะครับผมตอนกด ulti เนี่ย Jinna จะวิ่งเข้าไปล้วงได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็ผมว่าปรับแบบนี้น่าจะเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับผมและเกมนี้เราเล่น combo กับหมิงด้วยนะ ก็เป็นหมิงแบบคอย buff เกราะหรือว่า buff damage นะครับมี ulti เอาไว้เติมเลือดด้วยนะครับ50หมิงเติมเลือดเราได้ด้วยนะครับผมมันเหมาะมากๆครับกับตัวที่เล่นโถมๆอย่าง Jinna นะครับผมตรงนี้เราจะโฟกัสเอาปูตัวนี้มานะครับผมได้ปูมาด้วย แต่ว่าฝั่งนู้นเนี่ยเขาก็เป็นแอนเนตนะครับซึ่งเราน่าจะจี้ได้อยู่นะครับถ้าเกิดถึงตัวเมื่อไหร่ก็อาจจะฆ่าได้นะครับถึงแม้ว่าแอนเนตเนี่ยจะมี skill slow เรานะครับแล้วก็มี ulti เนาะ ulti ที่มันขัดเราได้แต่ว่าแบบนี้ครับเราวิ่งไวเนาะเราไม่ได้กลัว slow อยู่แล้วนะครับโอเคเราเคลียร์ creep กลางครับผมแล้วเดี๋ยวไปแท็กปลาต่อครับเร่งเลเวล 4แอนเนตเขาพยายามที่จะก่อกวนเรานะดึงออกมาครับอาจิเราน่าจะมี punish นะครับผมสวยสกัดจะเข้ามาเล่นนะให้ชกไปหมัดอู้ยก2ช็อตนี้อู้สวยมาก จะได้แอนเนตนะครับผมตรงนี้ตีธรรมดาเอสวย ผมว่าผมเล่นไม่ได้แล้วนะผมไปเอาเลเวล4ก่อนแล้วกัน ถ้าผมเลเวล4อาจจะมาปิดในป่าตรงนี้ได้ โอเค4แล้ว fight นี้คือเราไม่เสียนะฝั่งนู้นเสียไปตัวหนึ่งนะครับก็คือ roam เขา เดินมาประคองป่านะครับ ตรงนี้เราสามารถ เลือกตี dark ได้เลยนะแต่เหมือนว่าคิกซี่จะอยู่นะข้างล่างมี fight นะครับ เราไม่ไหว เปิดตีเลยครับตรงนี้ เขากระโดดข้ามกำแพงไปทุกคน ฝั่งนู้นเดินมาปิดนะ เราเคลียร์กลางเลนเราเคลียร์ล่างเลน offlane ไปได้เลยนะครับตรงนี้ ผมไม่แน่ใจว่าเขาอยู่ไหนกันบ้างอะโดนป่ะตรงนี้พุ่มนี้ไม่โดนนะครับ เก็บเลือดหลังป้อมก่อนครับตรงนี้เอามานา แอลซ้ายมีครับ แต่ดีครับฝั่งตรงข้ามเขาไม่ใช่ combo จับตายเนาะมันเป็นคิกซี่กับแอนเนต ผมคิดว่าเขาน่าจะหยิบแอนเนตมาจี้สจวตนะครับผมว่าแอนเนตเป็นตัวจี้สจวตอยู่แล้วนะ ปิ้ว โดนลูกประคำเข้าไป2ลูก เดินถอยออกมาก่อนครับแค่กดดันให้โจเขาเคลียร์ creep ได้ สจวตนั่นแหละครับ <laughs> ตอนที่เราลิงก์กับหมิงเนี่ยคือตัวเราเนี่ยมันจะวิ่งไวขึ้นด้วยนะครับทั้งหมิงแล้วก็เรานะครับ ก็เดินโถมง่ายขึ้นเลยนะเฮ้ยเพนเข้ามา เดินฉีกออกมาก่อนครับเพนกวนติครับ ไปครับผม โอ้โหอะไรเนี่ยอะไรกันเนี่ยอุ้ยผมรอด ได้เติมเลือดจากหมิงนะครับ เคลียร์กลาง ulti เราเนี่ยยิ่งจำนวนฮีโร่ฝั่งตรงข้ามเยอะมันก็จะยิ่งถึกขึ้นด้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนที่เรากด ulti เนี่ยเราพยายามเข้าไป นัวใน fight ตรงจุดที่ศัตรูเยอะๆนะครับตัวเราเนี่ยมันจะถึกเลยนะครับแล้วมันก็จะจ่าย damage แบบ อย่างมหาศาลตอนนี้ เราโดนหมิงเซียฟิก ที่ผมช่วยอะไรไม่ได้จริงผมไม่มี stun ช่วยนะ สิ่งที่ผมจะช่วยได้คือผมกด ulti วิ่งสวนอะ <laughs> จะได้แค่นั้นเลยนะครับ มันต้องหาจังหวะเล่นเนาะ อาจจะต้องมีอากวานี่ก่อนหรือว่าเป็นจังหวะที่เขาจ่าย skill ไปเยอะแล้วแล้วเราก็สวนในจังหวะนั้นนะครับ เพนจ่าย skill แล้วนะตรงนี้เรา flick ขึ้นมันรวบเลยครับ เดินศาสตร์ครับเดินค้ำเดินค้ำดูเลือดเด้งดูเลือดเด้งแล้วอย่างถึกแล้วอย่างถึกกับช็อตนี้เหยียบด้วย skill 2ตีครับ ตีครับ จ่ายด้วย skill 1ครับผมเรียกว่า1ค้ำ3ครับช็อตนี้ที่เลือดเรามันเด้งเยอะขนาดนั้นเนี่ยเพราะว่าพลังแฝงโล่ครับผมมันได้เวทแวมไพร์ไปด้วยนะตอนที่โล่มันเด้ง เคคลิปครับแล้วเดี๋ยวเอ้ยสกัด สไลด์แล้วด้วยอย่างเงี้ยเปิด ulti สู้เลยครับมาเซมาเซจะมาสู้ในวง ลูกแก้วของเราอย่างนั้นเหรอ โตเข้ามาแปะตรงนี้ครับ เน็ตวาง ulti แล้ว skill หนึ่งของเราเนี่ยมันช่วยฟื้นเลือดด้วยนะ เวลาเราเจ็บๆเราสามารถโยนหนึ่งฟื้นเลือด creep ได้นะครับผม เทเพน ตรงนี้แลกป่าไปครับ ป่าเราก็เสียเหมือนกัน เล่นล่างได้นะ combo นี้ก็จะเป็นแบบหมิงเล่นกับเราเลยนะแต่จริงๆเกมนี้คือหมิงสามารถเล่นกับทาจิแล้วก็เล่นกับสจวตได้นะครับแต่ตอนนี้คือในเกมอ่ะคือผมรวยสุดนะครับ หมิงก็เลยมาเล่นกับผม แล้วตัวจ่าย damage หลักผมว่าใน fight ก็คือ Jinna นี่แหละนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหมิงเล่นกับ Jinna ยาวๆแบบนี้ก็คือได้เลยนะครับ เรารวยสุดนะครับผมเราก็พยายามเล่นเยอะหน่อยพยายามแบบ เล่นให้ทีมอ่ะให้ทีมที่ ให้คนในทีมที่จนในตอนเนี้ยให้ได้ฟาร์มอย่างเช่นชาร์ลอตนะครับเราก็พยายามไปเล่นเยอะๆให้เพื่อน make play ให้เพื่อนนะครับผมแบบทำ space ให้เพื่อนอ่ะให้เพื่อนได้เล่นนะครับ มันเป็นปกติของเกม MOBA อยู่แล้วนะคือคนที่รวยอ่ะต้องเป็นคนที่ไปทำ space นะครับผมไปเล่นเยอะๆแบบเล่นให้ทีมอ่ะแล้วก็ให้คนที่จนอยู่ฟาร์มให้มันฟื้นนะครับผม เราไม่มี skill เกี่ยวไม่มี skill จับเลยนะ ตัวเรานี่คือวิ่งเข้าทื่อๆซัดทื่อๆเลยนะครับผม ไม่ได้มี skill ดักจงดักจับอะไรอะ โดนยิงมาหนักเลยนะ ไม่เป็นไรครับ skill หนึ่งฟื้นเลือดไป เฮ้ย flick แล้วนะอย่างเงี้ย กด ulti ครับแล้วค้ำเลยยิงตีธรรมดาตีธรรมดาตายวันไหนเนี่ยโอ้โหเลือดเด้ง เลือดเด้งยับเลยครับทั้งหมิงฮิวทั้งดูดเลือดของเรานะครับผม เห็นไหม ulti เนี่ยถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามยิ่งอยู่เยอะ ตัวเราเนี่ยก็จะยิ่งถึกขึ้นนะครับ จินน่าเนี่ยมันแรงที่skill 2 ulti แล้วก็ passive นะ skill 1ก็ไม่ได้แรงมากนะครับ เอาสวัสดีพี่ชาย อู้หายไปเลยเบิร์ดยังไว หายไวมาก passive ของจินน่านะครับผม ยิงครบ5ทีนะครับผมมันจะเป็นการปล่อย คลื่นพลังไปตรงๆอ่ะนะครับผมประมาณนั้น แล้ว passive ของจินน่าเนี่ยใช้ร่วมกับ skill ด้วยนะครับสมมติว่าเราตี1ที skill 1ทีอย่างนี้ก็ได้นะครับก็นับเป็น passive เหมือนกันเพราะงั้นน่ะตอนที่จินน่ามันเปิด ulti เนี่ย passive มันก็จะติดบ่อยนะครับ แล้วก็ Jinna เนี่ยเป็นตัวที่สามารถเล่น boost ความเร็วโจมตีได้ด้วยนะ เพราะว่ามาเร่ง passive ก็เหมือนมาเร่ง damage เหมือนกันนะครับ จริงๆเนี่ยเล่นกับดาบแซดก็ดีนะครับผม แต่ว่าเซตนั้นเนี่ย damage มันจะสุดไปหน่อย แต่ว่าเซตนี้เนี่ยคือมันได้ทั้ง damage แล้วก็ได้ทั้งความถึกจาก Frost Guard นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะออกดูดเลือดด้วยนะครับในเซตนี้พี่สกัด พี่ไม่เข็ดหรอพี่ แต่ผมจะโฟกัส object ก่อนนะครับ เพราะว่า object มันสำคัญกว่าเนาะ เราไม่มี ulti เล่นบนนะทุกคน ulti เราในตอนนี้เนี่ย ผมไม่แน่ใจว่า cooldown กี่วิแต่น่าจะ10 กว่าวิแล้วนะ เดินกด skill 1ไล่นี่คือไม่โดนเลย เดี๋ยวผมปล่อยมังกรเคลียร์บนเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเล่นกลางกับล่าง ว่าตอนนี้เนี่ยเราต้องโถมต้องออรวมเล่นนะครับ เพราะว่าทีมเราคือ late game ก็ไม่ได้เก่งเลยนะครับผม เอ้ย เลนล่าง นี่ผมเคลียร์ไอ้บูตัวนี้ก่อนแล้วกันเนาะ เอาบูก่อน ผมไม่อยากเล่นกับอีลิน เพราะว่า อีลินเนี่ยอาจจะมี flick หรือมีอะไรหนีเราได้เขาถ้าเกิดเราไปเสียติกับอีลินแล้วมันไม่ได้อะไรผมว่า ก็จะไม่ค่อยคุ้มอะไร จะเล่นกับอีลินก็ต่อเมื่อแบบเขาไม่มีแข่งหรือว่าไม่มี flick นะครับ โดนตอดมาก็คืนเลือดได้นะจาก skill 1ชิลดีนะครับผม เพื่อนเล่นแล้วนะ พยายามโยน1ค้ำไป โดนไม่ติดด้วยอีลินจ่าย ulti แล้ว พลิกสวนเลยช็อตนี้ โอ้ยถ้าเกิดผมไม่โดนยกนะ โอ้ โอเค ไม่รอด แต่ได้อีลินมานะ แล้วตรงนี้เรารับ skill ไปเยอะมากแล้ว สวย โอเค เงินเรา 8,000 เงินเยอะมาก ก็ด้วยดาร์ฟเนาะ ดาร์ฟนี้เราเป็นตัวแบกอะ่ะ มันก็จะรวยๆหน่อย แล้วมันก็จะได้โชว์หน่อย เพราะมันเป็น Jinna คู่หมิงด้วยไง มันเป็นแบบคู่เก่งอะ่ะ เพนก็น่าจะไม่กล้าเข้ามาทุกคน ถ้าเกิดเข้ามาเพนสู้ไม่ได้นะ คือในตอนนี้ฝั่งตรงข้ามอะถ้าเกิดเราได้ถึงตัวเนี่ย เราสู้ได้หมดเลยนะครับ แต่ชิ้นสุดท้ายเนี่ยผมจะเป็นทอยนะ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ย ตัวเวท5ตัวครับ <laughs> จริงๆเนี่ยเราสามารถออกทอยชิ้น3ก็ได้นะครับ ไม่มีฟิกผมไม่แน่ใจว่าถึงหรือเปล่า โอเค แต่ passive ถึง โดนนวดโดนไข slow ไม่หยุด แต่น่าจะได้อยู่เดี๋ยวผมอ้อมดักครับ เสียแข็งแล้ว ulti แล้วอย่างนี้ใส่เลยครับผมจะไปไหน ulti เขาชี้ใส่เราทีละ300ทุกคน <laughs> ตอนกลาง ulti รู้สึกว่าตัวเองถึกเหลือเกิน ถ้าเกิดจินน่าเล่นกับดาบฟ้า ก็ไม่น่าจะ work เนาะมันเป็น กายภาพอะมันได้แค่เอฟเฟกต์ที่เกิดจากดาบฟ้าผมว่าไม่ work หรอก เพราะว่าไอ้ status ไอ้ พลังโจมตีกายภาพอะคือมันไม่ได้ใช้นะครับสำหรับจินน่าซึ่งออกมาก็ไม่น่าจะคุ้ม เล่นตัวแข็งน่าจะดีกว่า แบบเข้าไปใน fight แล้วกดแข็งอะไรอย่างงี้นะครับผมในตอนที่เราจะตายนะ ว่า ulti late game cooldown ไวมากแบบ10 กว่าวิอะใช้ได้แล้วนะครับ ผมว่าน้องคนนี้เนี่ยเขาน่าจะ ไปลึกไปหน่อยนะ เอา flick ผมก็ flick ตามเนี่ยผมไม่ให้รอดอยู่แล้ว ผมไม่ให้รอดอยู่แล้วครับ ไป dark บน เล่นกลางกับล่างนะครับ เราให้ชาลอตเคลียร์ล่างไปเดี๋ยวเราเล่นกลางกัน ตุ้มๆ เอ๊ะพลอยมาละ น่าจะค้ำได้แบบฟินๆอยู่นะ ก็มีของกันถึง2ชิ้นมีดูดเลือดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนในไฟท์นี่เราสามารถ ทำได้เลยนะทุกคนดูดิ เดินค้ำขึ้นไปแล้วดูเลือดเด้งเลือดนี่แทบจะไม่ลด เข้าไปค้ำขนาดนั้นนะเลือดแทบจะไม่ลดอ่ะ โอ้โห ใครจะหยุดอยู่เนี่ยจินน่าคนนี้ จินน่าที่เกิดขนาดเนี้ย ยังไง ยังไม่ถึง14นาทีของตัน ผมตีป้อมก่อนแล้วกัน โอเคป้อมเสร็จแล้วคนต่อ เรียบร้อยครับ ulti เดินไถเข้าไป ulti cooldown จะมาแล้วนะ ulti แบบไม่ใช่ ulti แล้วนะพอ late game 3วิทุกคน3วิคือผมจะวิ่งไถได้ต่อ ถ้านายเข้ามาเราก็พร้อมที่จะไถเราก็พร้อมที่จะไถ ไถครับไถครับผม เลือดไม่ลดจริงๆ ถ้าแทบไม่ลดอะกด ulti ที ฝั่งตรงข้ามกำลังจะเกิดนะเพนอ่ะผมรับเพนให้เพื่อนได้นะเพนนี่ไม่กล้าเล่นกับเรากด ulti ครับ เดินไถ flicker ครับผม โอเค flicker ไม่เป็นไร เอาคนก่อนค่อยเอาป้อมครับตรงนี้ ต้องฆ่าก่อน ป้อมนี้คือจะพังแล้วแต่ผมไม่สน ผมจะเอาคน ผมจะเอาอีลินให้ได้โดนยิง1นัดโดนยิง2นัด แต่ก็ผมโดนบ่อน้ำยิงครับตรงนี้แล้ว GG ครับ Jinna patch นี้ผมว่าเถื่อนนะถ้าเกิดแบบ ยิ่งเจอ draft แบบนี้ draft ที่แบบไม่ได้มีตัวฆ่า Jinna ไม่ได้มีตัว DPS ขนาดนั้นเนี่ย Jinna ก็จะยิ่งเถื่อนเลยนะครับ carry อย่างอีลินเนี่ยมันล้ม Jinna ไม่ได้นะ มันต้องเป็น carry DPS อย่างเช่น โอ้ผมว่า carry พวก carry ก็สู้ Jinna ยากนะผมว่าต้องเป็นตัวคล้ายๆอ่ะตัว stun อะไรเงี้ยทำให้ Jinna แบบ ต้นเกมมันวิ่งเข้าใส่เรายากๆผมว่าแบบนั้นคือน่าจะดีกว่าเพราะว่า carry นี่ก็ หลายๆตัวถ้าเกิด Jinna มันถึงตัวก็ตายอยู่ดีนะครับแล้ว damage 35% เลยนะครับผม โอเคก็จะประมาณนี้สำหรับ Jinna หลังได้ buff นะครับผมว่าเก่งขึ้นเยอะเลยนะครับเพราะว่าตอนเปิดตีเนี่ยมันวิ่งแป๊บเดียวมันถึงตัวฝั่งตรงข้ามแล้วนะครับ ก็ลองเล่นดูได้นะสำหรับ Jinna ครับแต่ว่า อาจจะต้องอาศัยความชำนาญในการจำ skill ฮีโร่ต่างๆด้วยนะครับเพราะว่า ถ้าเกิดเราวิ่งเข้าไปมั่วๆเนี่ยมันอาจจะตายได้ถ้าเกิดเราไม่รู้ว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยใช้ skill อะไรไปบ้างแล้วนะครับ skill สำคัญต่างๆนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเล่นไปก็ควรจะต้องจำ skill ฝั่งตรงข้ามไปนะว่าเขาใช้อะไรแล้วบ้างนะครับผมจังหวะนี้สวนได้หรือว่าจังหวะนี้ควรจะต้องถอยนะครับอันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับ ความชำนาญของผู้เล่นแล้วนะครับผมโอเคก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับและใครที่ยังไม่ติดตามก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยแล้วก็ขอคลิปนี้เพื่อหนึ่งไลค์คนหนึ่งคอมเมนต์นะครับจะได้เป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปแต่คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ
Believed in us, we were meant to be, no doubt. A teenage love, everybody else.